สุกแล้วเขาจะลอยๆขึ้นมาค่ะ จับพับประกบไปเลยค่ะ น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ถั่วแปบอัญชันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ โดยกวางจะเอาถั่วใส่อ่างผสมไว้ และล้างให้สะอาดน้ำใสเลยนะคะ ได้สะอาดตามที่ต้องการแล้วกวางจะใส่น้ำไว้ให้ท่วมค่ะ และแช่ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงเลย ครบเวลากวางจะล้างน้ำทิ้ง 2-3 น้ำ และเทสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ และจะปูผ้าขาวบางที่ลังถึงค่ะ เอาถั่วมาเทใส่เลย เกลี่ยให้กระจายทั่วนะคะ แล้ววนๆให้มีรูไอน้ำขึ้นได้ด้วยค่ะ เอาชายผ้าขาวบางคลุมไว้ แล้วกวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ 20 นาทีค่ะ มาเตรียมต่อในส่วนของมะพร้าวทึนทึกค่ะ โดยกวางจะขูดมะพร้าวทึนทึกให้เป็นเส้นๆไว้นะคะ ทั้งหมดจะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วกวางจะโรยเกลือป่นลงไปค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันอีกหน่อยค่ะ ถั่วนึ่งไว้ครบเวลาเอาลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วกวางจะเอาถั่วเทใส่ถาดไว้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยอีกหน่อยแล้วพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ และเอามะพร้าวที่คลุกผสมไว้มาใส่ลังถึงเลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยอีกหน่อย และเอาชายผ้าขาวบางคลุมไว้ แล้วกวางจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด 5-10 นาทีค่ะ ครบเวลาเอาลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วกวางจะเอาเทใส่ถาดไว้นะคะ กวางจะตักเอาถั่วที่นึ่งไว้มาใส่อีกหน่อยค่ะ คลุกผสมให้เข้ากัน และเอาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำต้มดอกอัญชัน แป้งข้าวเหนียว และน้ำต้มดอกอัญชันผสมมะนาวค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ค่ะ และค่อยๆทยอยใส่น้ำต้มดอกอัญชันลงไป นวดนวดให้แป้งจับก้อนเลยนะคะ ถ้าเหลวไปให้เติมแป้ง ถ้าแห้งไปให้เติมน้ำได้ค่ะ ของกวางนวดจนจับก้อนแบบนี้เลยนะคะ จะได้เนื้อเนียนๆปั้นได้แบบนี้เลยค่ะ และมาทำอีกสีค่ะ โดยกวางจะใช้น้ำอัญชันผสมมะนาว ผสมกับแป้งค่ะ นวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ ของกวางจะจับก้อนปั้นได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าแป้งยังไม่ได้ใช้หาอะไรคุมกันลมไว้ด้วยนะคะ และกวางจะโรยแป้งข้าวเหนียวที่ถาดนิดหน่อยค่ะ แบ่งแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ และจับบีบแบออกให้เป็นแผ่นค่ะ ขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เอาวางพักไว้รอน้ำเดือดนะคะ และทำต่อเลยค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ บีบให้แบนเป็นแผ่นบางค่ะ ของกวางจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ น้ำต้มไว้เดือดแล้วนะคะ เอาขนมลงต้มได้เลยค่ะ และกวางจะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาค่ะ แล้วกวางจะต้มต่ออีก3นาทีนะคะ ได้แล้วช้อนขึ้นสะเด็ดน้ำเลยค่ะ และเอามาวางบนถาดมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ของกวางจะได้แบบนี้เลยค่ะ ตักเอาถั่วที่นึ่งไว้มาวางเลยค่ะ และจับพับประกบกันเลยค่ะ จับคลุกให้ติดมะพร้าวอีกหน่อย ทำต่อจนหมดเลยนะคะ ได้ตัวอ้วนๆเลยนะคะ ของกวางทำได้ 16 ตัวแบบนี้เลยค่ะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของงาขาวงาดำคั่ว และน้ำตาลทรายค่ะ โดยเอาน้ำตาลทรายใส่ชามผสมค่ะ ตามด้วยงาขาวงาดำคั่ว คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ โรยงาน้ำตาลได้ตามชอบเลยนะคะ นุ่มๆเลย น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ถั่วแปบอัญชันที่กวางทำในวันนี้นะคะ ก็จะอร่อยหอมนุ่มหนุบหนับกรุบกรับมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย